เวลา แปดนาฬิกาสามสิบหก นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในการพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทำหน้าที่พระยาแรกนา ยาตราขบวนพร้อมด้วยเทพี ออกจากโรงพิธีพราหมณ์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคม จากนั้นพระยาแรกนาเจิมพระโคพอและพระโคเพียง และคันไถ ก่อนเริ่มการไถดะ โดยทักษิณาวัตรสามรอบ และไถแปรสามรอบ พร้อมกับหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว และไถกลบอีกสามรอบ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ประกอบด้วยพระราชพิธีสองพิธีรวมกัน คือพระราชพิธีพืชมงคล อันเป็นพิธีสงฆ์ซึ่งกระทำในวันแรก เป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทย โดยประกอบพระราชพิธีที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังและพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ อันเป็นพิธีพราหมณ์ โดยประกอบพระราชพิธี ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อความเป็นสิริมงคล และส่งเสริมบำรุงขวัญเกษตรกร ให้เกิดความมั่นใจในการเพาะปลูก เมื่อประกอบพิธีแรกนาเสร็จ พราหมณ์นำอาหารเจ็ดสิ่งตั้งเลี้ยงพระโค สำหรับใช้เสี่ยงทาย ประกอบด้วย ข้าวเปลือก ข้าวโพด ถั่วเขียว งา เหล้า น้ำ และหญ้าโดยปีนี้พระโคกินน้ำ หญ้า พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหาร จะอุดมสมบูรณ์ดี ถั่วเขียว พยากรณ์ว่า พลาหาร ภักษาหาร จะอุดมสมบูรณ์ดี และเหล้า พยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศจะดีขึ้น เศรษฐกิจจะรุ่งเรืองนอกจากนี้พระยาแรกนาตั้งสัตยาธิษฐาน หยิบผ้านุ่งแต่งกายได้ผ้าสีคืบ พยากรณ์ว่าน้ำจะมากสักหน่อย นาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดี นาในที่ลุ่มอาจจะเสียหายบ้าง ได้ผลไม่เต็มที่ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานโล่เกียรติคุณ แก่เกษตรกรและบุคลากรการเกษตรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบหก ราย สถาบันการเกษตรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบเอ็ด กลุ่ม สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ สหกรณ์ และปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สาม สาขา รวม สามสิบสี่ ราย เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ทรงเป็นประธานในพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิต โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นผู้หว่านพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า ซึ่งเป็นข้าวเจ้าที่ทนแล้งได้ดีพอสมควร เมล็ดข้าวสาร ใส คุณภาพการสีและการหุงต้ม ดี อ่อนนุ่ม มีกลิ่นหอม ทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและดินเค็ม เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าว สำหรับการประกอบพระราชพิธี พืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผลการดำเนินงานแปลงนาสาธิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการปลูกพืชหมุนเวียนในนาข้าว ได้แก่ ถั่วเขียวและทานตะวัน ได้ผลผลิต หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ส่วนการปลูกข้าวนาสวนพันธุ์หลัก ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่มีคุณลักษณะ และมีความโดดเด่นด้านต่างๆ จำนวน หกพัน ได้แก่ พันธุ์ขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า จำนวน สองร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม พันธุ์ปทุมธานี หนึ่ง จำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม พันธุ์กขแปดสิบเจ็ด จำนวน สามร้อย กิโลกรัม พันธุ์กขแปดสิบห้า จำนวน ห้าร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัม พันธุ์กขสี่สิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม และพันธุ์กขหก จำนวน เจ็ดสิบ กิโลกรัม ผลผลิตรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัม กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน เข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งบรรจุซองแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้สนใจ และเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตรของตน ตามประเพณีนิยม และเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไปส่วนเมล็ดพันธุ์ที่เหลือทั้งพันธุ์ข้าวและเมล็ดพันธุ์ถั่วต่างๆ กรมการข้าวจะขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ศูนย์วิจัยข้าวฉะเชิงเทรานำไปเก็บไว้ทำพันธุ์ในฤดูกาลต่อไป และเพื่อเป็นต้นตระกูลของพืชพันธุ์ดี เพื่อเผยแพร่สู่เกษตรกร